สวัสดีค่ะ แต่ละวันแต่ละ day ทำอะไร จะหมักผมก่อนไปอาบน้ำสิคะ น้ำส้มสายชูนะคะ ใส่แค่คัน แก้คันผมหงอกนำ เฮ็ดให้สีผมสดใสนำ มันช่วยได้ไหมสำหรับแม่น้อยซอยได้เลย แก้คันหงอกเนี่ย แต่สิ่งที่ได้คือผมนุ่มขึ้นนะคะ ผมนุ่มขึ้นแล้วก็สีผมสดขึ้น อันนี้ชุดจะอาบน้ำแล้วเลอะก็บ่เป็นหยังค่ะ เพราะเตรียมจะอาบน้ำแล้วนะ หมักทิ้งไว้นานแค่ไหนประมาณสิบถึงสิบห้านาที แล้วก็ไปอาบน้ำสระผม พี่น้องว่าเสื้อลองมันก่อนเลยจะเฝ้าเสื้อแม่น้อยต้องลองใส่ก่อนนะคะ ผมนี่จะนุ่มสีผมที่เฮ็ดมาเนี่ยจะแจ่มเลย แต่ของแม่น้อยคือสิ่งที่ได้ก็คือ มัดซอยเศร้าขั้นงอกอะนะทุเลาได้อะนะ แล้วก็แก้ความมันผมสำหรับคนที่ผมเส้นใหญ่ผมมันเวลาสระผมแล้วผมชอบมันเยิ้ม ใส่ไฟสาดยังระบ่หาย อย่าเพิ่งเชื่อถ้ายังไม่ได้ลอง ต้องลองนะคะ แล้วก็จะเตรียมไปอาบน้ำ มันคันแห้งๆนี่มันหน่อยสิมักเลยค่ะ มันช่วยได้ค่ะ ช่วยได้จริงๆสำหรับแม่ใหญ่น้อยนะ คนโบราณเพิ่นว่าล้างเนื้อชอบล้างยาเนาะ มันก็จะไม่เหมือนกันนะ แต่บอกไว้เลยว่า มันดีสำหรับค่อยค่อยหาวิธีแก้คันผมหงอกจนเมื่อยแล้วพี่น้องค่อยซื้อยามาทากับทาแล้วบ่เซา ไม่ดีขึ้น ไม่ได้ช่วยนะคะ ก็ค่อยเอาน้ำส้มสายชูล่ะใส่ดีมาก เข่าแข็งๆเนี่ยใส่น้ำส้มสายชูใส่ลงไป นุ่มมัดมือ ถูบ้านนี่จะสิเอาเลื่อมปานใดนี่ น้ำส้มสายชูนี่ ประโยชน์มันน่าน่าสารพัดเลยนี่ พอ ขยำขยำแล้วก็หมักทิ้งไว้สิบนาที ก็พอดีแม่น้อยก็สิไปอาบน้ำ โอเค บ้านแม่น้อยนะ น้ำส้มบ่บ่เคยขาดในครัวนะคะ ซื้อขวดใหญ่มาเตรียมไว้อีก เพราะว่าถูบ้านน้ำค่ะ ที่มันสกปรก เหม็นข้าวเหม็นอู่นี่กินเหม็นอับนี่ มันหาย เหม็นแท้ในห้องครัวนี่ ได้ผลเลือดมากนะคะ เดี๋ยวจะไปอาบน้ำ แต่ละวันแต่ละเดย์ โอ้ย <coughs> เช้ามาก็มีเวียกนะ อันนี้เตรียมของไปให้ ไปถวายพระอาจารย์ เอากล้องไปเพิ่นได้ใส่ในงานวัดนะคะ อันเสียวออกมา เพราะว่า แม่จอยจะมาแวะเอาหลังจากเลิกงาน แม่จอยสิไปร่ำงานไทยอยู่นะ แม่น้อยเลยฝากไป โอ้ย แค่นี้ก็น้ำมูกไหลพี่น้องเอ้ย อากาศเย็น หิมะเริ่มตกแล้วนะ เรียบร้อยแล้ว <coughs> เดี๋ยวสิถามแม่จอยว่าสิเก้าอี้ตัวนี้บ่คันเอาแม่น้อยสิเอาให้ <coughs> เนี่ยเห็นแม่น้อยล้างใส่แล้วมันอยากล้าง หนูขอหน่อย ทั้งเอื้อยทั้งน้องเอาไป กูให้คนละโซคนละสี่ก่อน ถ้าสูกินแล้ว โอเค จังใส่ซิดได้ไปเบิกมาให้ <coughs> ที่แม่น้อยกินนะคะ <coughs> โอ้ยคันคอ หาถุงใส่เขาก่อน เตรียมไว้ เพราะว่าเดี๋ยวแม่น้อยสิไปซื้อกับข้าว พรุ่งนี้งานวัดไม่ได้ไปด้วยหรอก ซื้อข้าวเสียขยะไปกินนี่ก็เลยบ่มาว่างกองใกล้กันก็ลืม ของจอย เรียบร้อย แต่ละวันแต่ละเดย์ปูผาก่อนจะได้แนมเห็นไปซื้อมาแล้วค่ะ ซื้อมานานแล้ว ซื้อวันเดือนก่อนอยู่แหละ เดือนที่แล้วไหม เอาบินออกแล้วนะคะ นี่ค่ะ แหวนเพชร แหวนเพชรแท้นะคะ อันนี้ซื้อมาจากร้านเพชรเลยนะคะ อันนี้เป็นทอง สิบแปดเค ค่ะ ทอง สิบแปดเค นะคะ วงเล็กๆน่ารัก <coughs> พ่อเมียน้อยอัน พ่อเมียน้อยเอาไปถวาย เอาไปเคลื่อนยัง เอาไปซักอนิจจาเสร็จแล้ว ก็ค่อยให้หลาน บูชาเอานี่ค่ะ ร้านทองของประเทศสวีเดนนะคะ สวย แล้วแม่น้อยมักทอง สิบแปดเค บ้านนี้มันแข็งแรงมันทนทานค่ะ ตอนนี้กำลังเบิ่งนาฬิกายังตัดสินใจบ่ได้อ่ะพี่น้อง <coughs> นี่ค่ะ เป็นรูปใบไม้เนาะตาฮักบ่สวยบ่นาฬิกาพี่ปอนบ่มักแบบกันคือทรงผู้ใหญ่พี่ปอนละมักแบบสไตล์บูบูบุนบุนไปซั่นนะละมักแบบ บึกบึนทรงทหารทรงตำรวจไปจั่งซั้นนี่ค่ะ นี่คือทอง นี่คืออันแหวนที่ซื้อให้ขยายขึ้นมาใกล้ๆค่ะนี่ค่ะ ที่ว่าสิกดกล้องพอไปกดปิดกล้องพี่น้องเอ้ยก็ยังว่าสมองเหลือซ้ำนี่นี่ ที่จะซื้อไปซักชักกนิจจาให้ลูกเนาะตอนนี้ครบหมดแล้วค่ะ เหลือแค่นาฬิกากำลังดูอยู่ พอดีช่วงนี้เป็น Black Friday มันเป็นช่วงลดราคานำนะคะ ที่แม่น้อยให้ลูกทุกสิ่งทุกอย่างนี่บ่แม่นหยังดอกค่ะ เห็นเพิ่นมาชาตินี้เพิ่นอาภัพ ก็เลยเฮ็ดบุญให้เพิ่นชาติหน้าเพิ่นจะได้เกิดมาครบหมดทุกสิ่งทุกอย่างเนาะถ้าความเชื่อว่าเราทำแล้วคนที่ล่วงลับไปแล้วจะได้ เพิ่นก็สิได้ตามเฮาความเชื่อมั่นนั่นแหละ เพราะว่าขนาดประเพณีจีน เวลาเพิ่นเฮ็ดงานศพเดี๋ยวเพิ่นยังมีกงเต็กมีช้างม้างัวควายมีรถมีบ้าน <coughs> มีคนรับใช้มีเงินมีทองเพิ่นเฮ็ดให้หมดซุสิ่งซุอย่างคือกันเนาะนี่มาแม่น้อยก็มีอยู่สี่สัญชาติพุ่นล่ะค่ะ นี่ค่ะใกล้ๆก็สวยอยู่ เดี๋ยวจังให้หลานบูชาเอาเนาะเรียบร้อยแล้วค่ะ สวยงามสวยงาม แล้วรอดูนาฬิกาต่อไปเนาะโอ้ย อากาศเย็นมากก็บ่ไหวรอดูนาฬิกาต่อไปค่ะ